หนองคาย ภูกระแตจ้าภูกระแตอำเภอตำบลนาคำอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมจ้ะ ซ่าตีนซ่ามือ เป็นซ่าตีนซ่ามือก็ ยายก็กินอยู่แต่ว่าให้มันบันย่างดูมันก็ ยังอยากเป็นอยู่บ่ได้กินตอนนี้อย่างปานใดหนนะ เป็นนักที่สุดนี่คือซ่าตีนซ่ามือซ่าอันนี้นะซ่าตีน เพราะว่า มันปลายตีนนี่คือซ่ามาตลอดมือก็ซ่ามาตลอด เพราะว่าก็ซ่ามาอยู่แต่ว่า ยายกินให้มันบ่ได้ต้น <laughs> บ่ได้ต้นอย่างปานใดเนาะเพราะว่านี่ก็ไข่อยู่อันต่อไป พ่อก็กินนั่นกาแฟ พ่อกินกาแฟกันแต่ว่าเราก็ว่าดีเราหักดี เพราะว่าเราอันกินเราก็ดีอยู่ เพราะว่ายายกินหันมันเพิ่นเบิดผมบ่ได้มาตอนอย่างว่าสิ เอาไปหานั่นอยู่ว่าเตียนโทรหาอยู่ก็เลย <laughs> ว่าให้โทร ก็ว่าไข้อยู่วันเถอะ ปวดขาปวดแข้งอะไรเดี๋ยวนี้ <laughs> ตั้งซ่าอยู่พ่อซ่ามือก็ซ่าตีนก็ซ่า จะว่าซ่ามาซ่ามาก็จะว่ามันบ่เศร้าจักเที่ยเพราะว่าย่างอยู่บ่รู้จังได เอา จังว่า ยายก็กินบ่ได้กินช่วงนี้หั่นเพราะว่ามันหมดเพราะว่าว่าสิสั่งอยู่บ่ได้สั่งเที่ย เพราะว่าไข้อยู่ดอกถ้ามันกินต้นอย่างไปเรื่อยๆอาจจะเศร้าก็ไปจักเพราะว่าเฮากินเที่ยเดียวนึงขนาดก็
ชานี่คือแบบชามันเป็นคือยังแบบไรอาการ
เป็นซ่าซ่ามือซ่าตีนซ่าแบบว่าบ่รู้สึกนะแบบว่าซ่า ปวดขาปวดแข้งอยู่ตั้งหาก แม่นจ้ะ
สายตาเด้
สายตาแจ้งนะตานี่แจ้ง สายตานี่แจ้ง เพราะว่าเฮาเลี้ยวไปนี่ก็แจ้งดีอยู่ ก็มาหาได้กิน ยังบ่ได้ตอนนี้อย่างคือมัน
กินมาจากกล้องว่าแม่น
เอากินมา3กล่องเอา2กล่อง2กล่อง จ้าแต่ว่าให้ยายแห่งบ่ได้กินต้นอย่างหนะก็ว่าต้นอย่างอาจจะเศร้ากับพระเจ้าละซ่าก็ไข้อยู่
หลังจากที่กินแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นหลายบ่
ก็ไข้อยู่ ถ้าว่ามันกินอีก บางกล่อง2กล่องนี่ว่าเงินอีกจักชุด2ชุดนี่ก็สิอาจจะเศร้ากับพระเจ้าเพราะว่าอย่างมันไข้อยู่หนะไข้ไปเรื่อย
อาการมึนชาดีขึ้นหลายบ่
ขึ้นแน่อยู่ขึ้นอยู่แต่ว่ามันยังไม่ได้ตอนอย่างหันที่ไม่ได้ตอนอย่างมันอาจจะเศร้าจาก ไอ้เจ้าว่า
พวกระบบขับถ่ายเป็นจังไดแม่
ถ่ายง่ายอยู่จ้ะถ่ายง่ายอยู่ ระบบขับถ่ายนี่ก็ถ่ายง่ายอยู่แต่ว่า ยายที่เป็นนี่ ถ่ายออกนี่เป็นพลอเสลียนะ บัดเวลาเขากินอันนี้มัน
นอนหลับ นอนหลับดีบ่
โอ้ยขาดโทษนอนหลับดี <laughs> นอนหลับดีอยู่ แต่จังว่า ยายหัน บ่ได้ตอนนี้ถ้าไม่ได้ตอนนี้อาจจะเศร้ากับจัก เพราะว่ายางดูเด้สันยางไปหยอดยางนะก็มันน่ะหยอดยางไปเรื่อยๆแต่จังว่า บ่ได้กินถ้าไม่ได้กินตอนเรื่องมันก็อาจจะเศร้ากับพระเจ้าเราแต่ยังนี่ก็ยังซ่าอยู่เพราะว่ายายนี่ย่างดู ไปหยอดยางมาแล้วคันมาขายของ ก็มัน ตะกี้ให้ขายหลายก็นี่จักไก่จักข้าวหลามช่วงนี้งด จ้า ประทับใจหลายอยู่แต่ว่า เอนดามอนทันดีดีจ้า ไปกินเนี่ยก็ว่ามันไข้หะละไปปวดแข้งปวดขาก็เศร้าจ้า ประทับใจจ้า เอาขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้ออันเอนดามอนมาส่งฮอดบ้านฮอดซองนะจ้า